เมื่อกี้ก็มากันต่อ เมื่อกี้ก็มันหยุดไปแล้วนะ10 นาทีเองอะโอ้ยแรมเป็นไรเหลือแค่เท่าไหร่เองอะ ก็วันนี้จะมาประกาศถึงเรื่อง ผมจะเปิดฮามา อาทิ โดยการ เจ้าคุณปื้ม ผมขี้เกียจโหลดฮามาชิมาแล้ว วันนี้ก็จะมาโหลดแล้วก็จะใช้ทำฮามาชิเสมอไหร่ล่ะไม่ทำหรอกครับทำไม่เป็น ผมมา ทำเป็นกิจกรรมมา คือช่วยทำให้หน่อย ถ้าทำให้จะเป็นบุญคุณใหญ่หลวง เรามา ทำแบบฝากไว้ในกายเธอ อ๋อ เดี๋ยวฉันแก้ปัญหาเอง ฝากไว้ในกายไม่กินซะดีๆแฮ่แฮ่แฮ่ตุบตับตุบตับ ไม่ดีนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ ยูมาชา อาริโนสกาเด โอ้โหเล่นเรื่องไร้สาระมาเยอะแล้ววันนี้ขอสาระมั่งเถอะ ไม่มีสาระ ก็ไม่มีสาระตามเคย ใช้ได้ครับใช้ได้ โอโต โอโต โอเค ใครสามารถขึ้นไปบน นี่เขาคือพระเจ้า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  มากันเลยแบบอ่ะช่วยด้วย อ๋อมันกระตุกเหลือเกิน ข้าอัดทีไรเป็นแบบนี้ที เจ้าไม้ครับ เอ้ย เจ้าต้องชดใช้ ขี้เกียจแล้วนะเว้ย ถ้าคุณไม่อยากเกมคุณกระตุกแล้วก็ กรุณาใช้ ปูเสฉวนตือป้วยไก่ นอกจากบล็อกแล้วมันยังมีไอ้นี่ครับ มันยังมีอะไรอีกนะ นอกจากบล็อกแล้วอ่ะมันมีนี่อีกอ่ะ อาหารใช่ นี่ ของใหม่สเต็ก น่ากินมาก นี่ของใหม่เต็มไปหมดเลย ทิ้งของเก่าไปเอาของที่สุกแล้ว มันมีต้มยำกุ้งมาด้วยต้มยำกุ้งน้ำข้น อ่ะ โอ้ย โอ้ยแซ่บอีหลีเด้อ เราก็จะ เปลี่ยนเป็น game mode สูงกันดีกว่า อ้าวอยู่ไหน ไอ้ยา เอ้ย ก็ผิดนะฮะ แล้วก็ จำไม่ได้แล้วกดยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปเขาสอน แต่ว่ามันมีอยู่แค่นี้แหละ เราก็จะเอาแบบตามแบบฝากไว้ในกายเธอ ฝากไว้ในกายเธอ ให้เธอรับมันไป แววนี่ฮะ นี่คือของใหม่ ถ้าซอมบี้มันยังขึ้นมาได้นะมันยังเกิดอยู่นะ ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีก ลาก่อนของใหม่ทั้งหลาย เองเอามาแค่นี้เองอย่าเอามาเลย ปู้ มันเป็นลูกทดลองปู้มันเป็นลูกทดลองปู้มันเป็นลูกทดลองปู้ ปิ้ว ปิ้ว ข้าจะวางไว้มันทั่วสารทิศทิศแห่งแล้วข้าก็จะไปเดินทางด้วยเรือของข้า นั่นก็คือวันพีซ เราจะออกเดินทาง ตามหาผู้กล้า โดยที่ข้า จะละทิ้งทุกอย่าง แม้แต่หมาแม้แต่บ้าน เดี๋ยวข้า กลับมาใหม่ พังบ้านตัวเองทิ้ง นั่นแหละข้า ไปสิโว้ย ข้าจะ ตามหาพวกที่แข็งแกร่ง ข้าฝากทุกคนด้วย ฝากทุกคน ที่มาซับตะไคร้ ขอข้าใครที่มา ผู้ที่ติดตามข้านั้นคือผู้กล้า ผู้กล้าเหล่านั้นจะมาอยู่กับข้าได้หรือไม่ ก็แล้วแต่พวกเจ้าจะมากดติดตามแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว เราจะมาดูอลังการงานสร้าง ที่ทุกคนไม่มีวันลืม ลืม มีของใหม่นี่ด้วย แป๊บ มันคือประตู ระดับเก่า แบบเก่า นี่แบบจีนเลยนะ มีหลายแบบจริงฮะ นี่แบบอะไร นี่ก็แบบอะไร ขอเดา อันนี้แบบญี่ปุ่นแน่เลยญี่ปุ่น นี่แบบอะไรเนี่ย ไม่รู้จักอะ มีชนนะ มีแบบไทยไหม มีแบบไทยไหม โอ้ นี่ครับ ประตูทั้งสี่ด้านจงเปิดออก อ้าว กี่ด้านอะ5ด้านทั้งเปิดออก ถ้าพวกเจ้าอยากไปที่ไหน พวกเจ้าก็สามารถเลือกได้ตามสบาย โอ้โห พวกเจ้าอยากไปที่ไหน พวกเจ้าก็เลือกได้ตามสบาย ย่า ปอมเปอี ข้าขอฝากพวกเจ้า ไปเป็นผู้ไม่กล้าหลีช้างป่า เดี๋ยวข้าจะสร้างตัวอันตรายที่สุดในจักรวาลทุกพิภพมาให้พวกเจ้าดูกัน เจอกัน เจอกัน No ไม่มีสายนรก เรามันต้องมี นี่ เราจะมาสร้างมัน ทำไมไม่มีพวกซอมบี้อะไรมาเลยวะ ช่างมันเถอะ แล้วพวกเจ้าก็จะรู้ ซึ่งคำว่า รักเธอ <laughs> โอ้ยตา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 ย โอ้ยตายตายแล้ว โอ้ยตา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 ย โอ้ยพิงร้อนพิงร้อนแล้ว นี่ฮะ แล้วปล่อยมันไป นี่แล้วก็จุดไฟนะฮะ เพื่อทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจะได้ไม่สูญสลายไปอย่างง่ายดาย ฮ่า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  จบเพียงเท่านี้ครับ